ก็เลยเข้าบ้านค่ำมืดเนาะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวบ่เห็นโตได้อค่ะพี่น้องค่ะ มันจักกะจันบ่นอ บรรยากาศยามแลงค่ะพี่น้อง มา มาค่ำมามืดเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยได้ยินเสียงนี่ล่ะค่ะ อันถ้าถ้าเป็นจักจั่นนี่ก็ประมาณว่า อัน จะ บ่เห็นโตเนาะพี่น้องเสียงภูแมงภูน่ะเนาะค่ะตัวประมาณนี้น่ะเนาะค่ะ แต่ว่าบ่เห็นตัวเนาะค่ะถ้าเห็นตัวก็คงจะได้จับมาให้เบิ่งเนาะค่ะ จักเสียงนกเสียงบรรยากาศของในโคกในป่าในหัวในสวนสวนยางเนาะค่ะนี่ค่ะ มืดมืดก็ หาตัวบ่พอดังดังเนาะเสียงเป็นต้นน้อยๆดังเนาะค่ะตัวประมาณเท่ากับไอ ตัวแมลงภู่เนาะค่ะแมลงเฮาแบบ เฮาก็อยู่ทุ่งนามาโดนแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาก็ บรรยากาศยามแลงค่ะพี่น้อง มา มาค่ำมามืดเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยได้ยินเสียงนี่ล่ะค่ะ ดีค่ะ ของบรรยากาศของในโคกในป่าในหัวในสวนสวนยางเนาะค่ะนี่ค่ะ มืดมืดก็ หาตัวบ่พอ ก็เลยเข้าบ้านค่ำมืดเนาะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวบ่เห็นโตได้อค่ะพี่น้องค่ะ มันจักกะจันบ่นอ แต่ยังมีความรักธรรมชาติเนาะค่ะ ได้ยินเสียงสีเฮาเรามีความสุขหลายเนาะค่ะเสียงจิ้งหรีดเลไลเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ นี่หาหอยหาหาป่าหาแนวอยู่แนวกินแรงเนาะค่ะ ดังดังเนาะเสียงเป็นต้นน้อยๆดังเนาะค่ะตัวประมาณเท่ากับไอ ตัวแมลงภู่เนาะค่ะแมลงนกเสียงหยังเนาะค่ะได้บรรยากาศสุดฟินเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะนี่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 เนี่ยเนาะ ความมืดของบรรยากาศของในโคกในป่าในหัวในสวนสวนยางเนาะค่ะนี่ค่ะ มืดมืดก็ หาตัวบ่พอดีค่ะ บรรยากาศยามแลงค่ะพี่น้อง มา มาค่ำมามืดเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยได้ยินเสียงนี่ล่ะค่ะ เนาะค่ะหูแต่ว่าโอ้ย ธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้องแบบ อืมเนาะค่ะนี่เนี่ยเนาะค่ะ โอ้ยนี่แหละค่ะพี่น้องเลี้ยวหาตัวบ่พอดอก เดี๋ยวหาโตบ่เห็นเนาะค่ะ เอาเขาเอิ่นอีหยังเนาะเนาะค่ะหูแต่ว่าอุ้ย ธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้องแบบ อืมเนาะค่ะนี่แม่เนาะค่ะ โอ้ยก็เลยเข้าบ้านค่ำมืดเนาะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวบ่เห็นโตได้ค่ะพี่น้องค่ะ มันจักกะจันบ่นอ ดังดังเนาะเสียงเป็นต้นน้อยๆเนาะค่ะตัวประมาณเท่ากับไอ ตัวแมลงภู่เนาะค่ะแมลงเริ่มมืดแล้วพี่น้องค่ะเอาอันคลิปนี้ก็แค่นี้แหละเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณที่เขามารับชมรับฟังเนาะค่ะมวนมวนน้ำกันเฮาแบบ เฮาก็อยู่ทุ่งนามาโดนแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาก็ เนาะค่ะหูแต่ว่าอุ้ย ธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้องแบบ อืมเนาะค่ะนี่แม่เนาะค่ะ โอ้ย จักน้อย เขาก็จะถอยออกไปเนาะเหมือนแบบประมาณว่า เสียงอยู่รอบบริเวณเนาะค่ะรอบบริเวณสวนยางเนาะค่ะ ฟังเสียงเนาะค่ะอยากได้บรรยากาศแบบนี้ก็เลยหยิบมาฝากมาตอนพี่น้องพ่อหอมปากหอมคอนะคะคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีของบรรยากาศของในโคกในป่าในหัวในสวนสวนยางเนาะค่ะนี่ค่ะ มืดมืดก็ หาตัวบ่พอก็เลยเข้าบ้านค่ำมืดเนาะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวบ่เห็นโตได้ค่ะพี่น้องค่ะ มันจักกะจันบ่นอ เฮาแบบ เฮาก็อยู่ทุ่งนามาโดนแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาก็ดีค่ะ จักน้อย เขาก็จะถอยออกไปเนาะเหมือนแบบประมาณว่า เสียงอยู่รอบบริเวณเนาะค่ะรอบบริเวณสวนยางเนาะค่ะ ฟังเสียง บรรยากาศยามแลงค่ะพี่น้อง มา มาค่ำมามืดเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยได้ยินเสียงนี่แหละค่ะ เนาะค่ะอยากได้บรรยากาศแบบนี้ก็เลยหยิบมาฝากมาตอนพี่น้องพ่อหอมปากหอมคอนะคะคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีนี่แหละค่ะพี่น้องเลี้ยวหาโตบ่พอดอก เดี๋ยวหาโตบ่เห็นเนาะค่ะ เอาเขาเอิ่นอีหยังเนาะเฮาแบบ เฮาก็อยู่ทุ่งนามาโดนแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาก็ดังดังเนาะเสียงเป็นต้นน้อยๆเนาะค่ะตัวประมาณเท่ากับไอ ตัวแมลงภู่เนาะค่ะแมลงยังฮ้องเนาะค่ะยามแลงนี่เนาะค่ะ คันเฮาย่างเขาไปใกล้ๆบรรยากาศยามแลงค่ะพี่น้อง มา มาค่ำมามืดเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยได้ยินเสียงนี่ล่ะค่ะ แต่ยังมีความรักธรรมชาติเนาะค่ะ ได้ยินเสียงสีเฮาเรามีความสุขหลายเนาะค่ะเสียงจิ้งหรีดเลไลเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ นี่อันถ้าถ้าเป็นจักจั่นนี่ก็ประมาณว่า อัน จะ ว่าเห็นโตเนาะพี่น้องเสียงเริ่มมืดแล้วพี่น้องค่ะเอาอันคลิปนี้ก็แค่นี้แหละเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณที่เขามารับชมรับฟังเนาะค่ะมวนมวนน้ำกันเริ่มมืดแล้วพี่น้องค่ะ เอาอันคลิปนี้ก็แค่นี้แหละเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณที่เขามารับชมรับฟังเนาะค่ะมวนมวนน้ำกันก็เลยเข้าบ้านค่ำมืดเนาะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวว่าเห็นโตได้ค่ะพี่น้องค่ะ มันจักกะจันบ่นอ ดีค่ะ ดีค่ะ ยังฮ้องเนาะค่ะยามแลงนี่เนาะค่ะ คันเฮาย่างเขาไปใกล้ๆดังดังเนาะเสียงเป็นต้นน้อยๆเนาะเนาะค่ะตัวประมาณเท่ากับไอ ตัวแมลงภู่เนาะค่ะแมลงเนาะค่ะอยากได้บรรยากาศแบบนี้ก็เลยหยิบมาฝากมาตอนพี่น้องพ่อหอมปากหอมคอนะคะคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีของบรรยากาศของในโคกในป่าในหัวในสวนสวนยางเนาะค่ะนี่ค่ะ มืดมืดกะ หาตัวบ่พอเนาะค่ะหูแต่ว่าโอ้ย ธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้องแบบ อืมเนาะค่ะนี่เนี่ยเนาะค่ะ โอ้ยน้องค่ะ อืมนี่แหละ เข้าบ้านค่ำมืดพี่น้องไปหาตึก แหตึกหาปูหาปลาเนาะค่ะน้องค่ะ อืมนี่แหละ เข้าบ้านค่ำมืดพี่น้องไปหาตึก แหตึกหาปูหาปลาเนาะค่ะปูแมงภูน่ะเนาะค่ะตัวประมาณนี้น่ะเนาะค่ะ แต่ว่าบ่เห็นตัวเนาะค่ะถ้าเห็นตัวก็คงจะได้จับมาให้เบิ่งเนาะค่ะ จักเสียงนกเสียงเริ่มมืดแล้วพี่น้องค่ะ เอาอันคลิปนี้ก็แค่นี้แหละเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณที่เขามารับชมรับฟังเนาะค่ะมวนมวนน้ำกันดีค่ะ เฮาแบบ เฮาก็อยู่ทุ่งนามาโดนแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาก็ของบรรยากาศของในโคกในป่าในหัวในสวนสวนยางเนาะค่ะนี่ค่ะ มืดมืดก็ หาตัวบ่พอ เนาะค่ะหูแต่ว่าอุ้ย ธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้องแบบ อืมเนาะค่ะนี่เนี่ยเนาะค่ะ โอ้ย บรรยากาศยามแลงค่ะพี่น้อง มา มาค่ำมามืดเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยได้ยินเสียงนี่ล่ะค่ะ เฮาแบบ เฮาก็อยู่ทุ่งนามาโดนแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาก็ก็เลยเข้าบ้านค่ำมืดเนาะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวบ่เห็นโตได้อค่ะพี่น้องค่ะ มันจักกะจั่นบ่นอ